วันนี้มาทำอะไรเนี่ยตี3ตี4
ไม่จริงๆแล้วคือแบบว่าเลื่อน feed YouTube คุณผู้ชมแล้วก็เห็นแบบว่าตอนเนี้ยเหมือนหนังผีไทยมันเยอะมาก แบบติด top แบบเขาเรียกว่ามาแรงใน YouTube เดี๋ยวเราดูกัน4เรื่องด้วยกันเดี๋ยวเรื่องแรกเราไปดูเรื่องอมตะพันธุ์สยองตอนแรกอะโปรเจกต์ชื่อเรื่องว่าทีสิทธิ์สยองขวัญหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละ
ดูจากชื่อเรื่องก่อนดูไม่เป็นหนังผีเลย
ดูเป็นปีศาจ
แต่ว่ามาดูกันว่าจะเป็นยังไง
พวกนี้เราจะไปปาร์ตี้กันในป่าเว้ยโอเค
วายุพัฒน์
โอเคครับเธอ
เอ้าฟุก
เอ้าออกัสเอ้า
นักแสดงเยอะ
มึงถ่อมาทำ thesis ไกลขนาดเนี้ยมันคุ้มเหรอวะ
ต้นชาละวันเนี่ยมันเป็นต้นไม้ในนิทานอะ
มันเป็นยาอายุวัฒนะ กินแล้วไม่เจ็บไม่แก่ไม่ตาย
โอ้ ต้นชาละวัน
อุ้ย อุ้ย
ว้าย
เฮ้ย อุ้ยอีจระเข้
อุ้ยเหมือนอยู่นะตอนที่ในน้ำอะ
โอ้ย คนเสียว เสียวขา แล้วอยู่กลางน้ำ
หูหนังไทยคือว้าว
เนียน
ไม่หนังไทยคือเดี๋ยวว้าวเมื่อกี้เหมือนว่าหนังไทยคือ
หลังๆมามีแบบสัตว์ประหลาดของตัวเองนะหนังไทย เห็นไหมห้ามหายใจ อุ้ยอุ้ยเหี้ย อุ้ย
อืม
อุ้ย อ๋อ
ว้าว เป็นแบบจระเข้อมตะพันธุ์สยอง
ให้ feel แบบไล่ล่าหนังไทยที่เป็นแบบว่าอีตัววายร้ายมันมีแบบให้ดูเยอะมากนะช่วงหลังๆคือแล้วแบบทุกเรื่องอะที่ดูอะสนุกหมดเลยนะ
แต่คาดหวังเรื่องบท เพราะว่ารู้สึกว่าหนังไทยเวลาแบบทำอะไรแบบเนี้ยบางทีแบบว่าจะไปแหว่งที่บทแต่เรื่อง CG อ่ะไม่แพ้ใครแล้วแหละเพราะว่ารู้สึกว่า CG คือแบบน่ากลัวแล้วแบบจระเข้อ่ะมันเป็นอะไรที่คิดว่าทุกคนก็น่าจะเคยแบบไปฟาร์มจระเข้แล้วก็จะมีแบบมูดความเห็นอะไรที่มันแบบกระหายอ่ะช็อตที่แบบเราไปตกแล้วใช้ไก่อ่ะเราก็จะรู้สึกแบบกลัวโดนกินหรือว่าตกน้ำไปในน้ำที่แม่น้ำกว้างๆอ่ะไม่งูก็จระเข้ไม่จระเข้ก็ต้องมีปีศาจอะไรที่ดึงปิรันย่าอะไรอย่างเงี้ยน้ำกับคนไทยอ่ะมันเป็นอะไรที่อยู่คู่กันมานานแล้วตำนานชาละวันเมื่อกี้เหมือนกับไปหาสมุนไพรชาละวันใช่ไหม ก็ดีนะเรารู้สึกว่าพอเรื่องน่าสนใจแต่แบบหนังแบบนี้จริงๆอ่ะมันจะแหว่งเรื่องบทเดี๋ยวก็มารอดูว่าบทเวลาไปดูในโรงเนี่ยบทมันจะออกเป็นยังไงอันนี้สำหรับพี่นะ
จากที่ดูตัวอย่างนี้นี่ว่าความตุ้งแช่ความอะไรเงี้ยมานะ คนดูที่ชอบแบบลุ้นๆหน่อยจะแบบดูแล้วอยากกรี๊ดอยากกราดอะไรเงี้ยนี่ว่าเรื่องนี้ตอบโจทย์
แต่ฟลุกอะฟลุกน่าจะแบบ
รวม นักแสดงวัยรุ่น
ฟลุกออกัสอะแต่เมื่อกี้ก็แบบมีแอบ spoil อยู่นะว่าใครจะตายว่า เหมือนตัวหลักยังไม่โดนนะ
เออ
แต่ว่าแสดงว่าไอ้ฝุ่นไพเนี้ยมันต้องอยู่ใกล้กับอยู่ในรังของเจ้าจระเข้แล้วก็เขาบอกว่าอะไรนะกินแล้วจะเป็นอมตะจะแบบไม่เจ็บไม่ป่วยแสดงว่าจระเข้ตัวเนี้ยอาจจะกินสมุนไพรตัวนี้นะ
อ๋อตามันมีสีด้วย
ก็เลยทำให้ เลยทำให้จระเข้ตัวเนี้ยดูเหมือนเป็นจระเข้ที่ตัวใหญ่เพราะว่าไม่มีวันตายอายุนานอายุยืนอะไรเงี้ย
จบแล้วจระเข้ลอยแพขนาดนี้ใครจะมาเก็บ ไม่มีมูลนิธิไหนมาเก็บเลย
แล้วเวลาดูหนังจระเข้อะจระเข้มันหวงถิ่นนะหรือว่าจระเข้หนึ่งตัวมันจะ feel แบบ มันจะอยู่ในถิ่นถิ่นนั้นแล้วมันจะไม่ให้แม้แต่จระเข้ตัวอื่นเข้ามาในถิ่นมันคือถ้ามันหากินตรงไหนมันก็จะหากินตรงนั้น
แต่ถ้าคนเข้าไปก็ไม่รอดอยู่ดีใช่ไหม
ใช่ feel นั้น
อีเรื่องนั้นไงอีลึก100 เมตรอะ
ไอเรื่องนั้นก็จะ
เอาจริงหนังไม่ดูแล้วขนลุกกับจระเข้อะ
จระเข้ไงมันก็ขนลุกความเกร็ดอะความแบบ
โอ้
feel มันตุ๊กแกยักษ์อะ
ขนาดดูตัวอย่างกูยังแบบกูรู้สึกว่ากูไปอยู่ตรงนั้นอะมันแบบมันใกล้อะ
เธอรู้สึกว่าเธออยู่ใกล้ออกัสได้เหรอ
ไม่ใกล้จระเข้
โอ้โห
อยู่ใกล้ออกาศตรงนั้นฉันก็ไม่อยู่แต่ฉันก็วิ่งตาฉันกลัว เออ
ไปเรื่องที่สอง
เอาเว้ย
เรื่องต่อไปเป็นแบบเขาบอกว่าเป็นตำนานในพันทิปที่แบบว่าแบบ
อ่า
กระทู้ดังมากทีเนี้ยกระแสอะแบบรายการผีอะเอามาเล่าอีกรอบหนึ่ง
อุ้ย
อะไรอย่างเงี้ยชื่อเรื่องว่าธี่หยด
ธี่หยด ทีละหยด
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไมถึงชื่อเรื่องว่าธี่หยดเพราะนี่ว่าน่าสนใจเหมือนกันว่าทำไมถึงชื่อเรื่องว่าธี่หยด
เออ เอ้าทีทอทงด้วยนะไม่ใช่ทีแบบที
เออ
คนละที
ธี่หยด
แม่ ไฟกระพริบเมื่อกี้
ไฟตกค่ะบ้านไม่ได้จ่ายค่าไฟ
อ๋อ <laughs>
อย่าคิดเยอะเนาะ
ไม่มันสะท้อนกล้องแล้วกูตกใจ
แหม่
เหตุการณ์ก็คือจะย้อนไปเมื่อประมาณ50กว่าปีก่อนนายแย้มอ่ะเขาก็พึมพำเสียงพอพูดแบบไอ้วลีแปลกๆนี้จบเขาก็หันกลับมามองแม่ผมแล้วก็ยิ้มครับลางสังหรณ์ของแม่บอกเลยว่าคนที่นั่งบนเตียงอ่ะไม่ใช่น้องกูอะไรประมาณนี้ครับไม่ใช่น้อง
โอ้โห
วี
คุยพี่
ขอหลวงพ่อคุ้มครองครอบครัวเรา
เอ้าคุณณเดชน์
อย่าให้เจ็บอย่าให้ไข้ สิ่งชั่วร้ายอย่าเข้ามากล้ำกลายด้วยเถิด
วีเชีย
คืนนี้ยี่ขอนอนกับเจ้ได้ไหม มีอะไรหรือเปล่า
เมคอัพโหดมาก
ดึกดึก ยี่ตื่นมาเห็นพี่แย้มนอนตะแคงมองหน้ายี่ตลอดเลย หน้าพี่แย้มน่ากลัวยังไงไม่รู้อะ
อุ้ย
หน้าแบบ
หน้าเหมือนยายเมื่อกี้เลย เสียวขาอีกแล้ว
แย้ม ทำอะไรอะ
เฮ้ย
แน่จริงก็ออกมาสิวะ
ไล่ผีแล้ว
ทำอะไรน้องกูวะ
นั่นใช่แยมหรือเปล่าพี่ยอด
มันผีแบบ
ขนลุกอ่ะผีน่ากลัวมาก
ผีแก่ยายแก่อะ
เสียงเพรียกแห่งความหลอนจะตามหลอกไปทุกที่ว้า
ใช่เป็นผีแบบ
ย ขออนุญาต search
ผียาย
ดูว่าธี่หยดคืออะไรนะคุณผู้ชมมันเหมือนเป็นเรื่องราวที่แบบอยู่ที่ต่างจังหวัดใดๆ
เฮ้ยนี่ไงแม่มันเด้งขึ้นมาว่าเนี่ย6 ล้านวิวอุ้ย
อ๋อ The Ghost Radio นี่ไงเหมือนอันเนี้ยเพิ่งเมื่อเดือนที่แล้วด้วยนะ
โห
เพิ่งโทรขึ้นมาเล่าคือปกติแล้วเรื่องเนี้ยมันดังในพันทิปแล้วก็เหมือนกับอันเนี้ยเหมือนโทรมาเล่าในรายการอีกรอบเพราะว่าพี่เพิ่งฟังไปเมื่อตอนเที่ยงแต่ว่าฟังไม่จบไม่ถึงจุดที่ว่าธี่หยดคืออะไร
จริง เพราะว่าตอนต้นคลิปมันบอกว่าเป็นสร้างจากเขาโครง
คือคนที่โทรมาเล่าอ่ะเป็นลูกของเด็กผู้หญิงคนเมื่อกี้ใช่เป็นรุ่นลูกเลยที่มาเล่าอ่ะ
โอ้ my god
ใช่ เหมือนเรื่องราวอ่ะมันแบบว่าประมาณ50 ปีที่แล้วอย่างนี้แหละเมื่อกี้ให้ดูไปแล้วเป็นไงมั่ง
เมื่อกี้ น่ากลัวมากคือไม่ชอบแบบผีคนแก่อ่ะมันน่ากลัว
คือธี่หยดอ่ะคือเสียงสวดโหยหวนในเวลากลางคืนแม้ยังไม่ทราบแน่ชัดว่ามีความหมายว่าสื่อถึงอะไรใช่ไหมแต่สันนิษฐานว่าธี่หยดเนี่ยอาจจะหมายถึงแปลว่าโอมมาจากภาษามอญโบราณใช้เป็นบริกรรมคาถาอะไรอย่างเงี้ยโดยคาดว่ามีความหยดเพี้ยนมาจากคำว่าเตี้ยหยดคือโอ้ยพี่พูดแล้วพี่ขนลุกอะเอาจริงคือเอาจริงคือพี่ฟังไปแล้วนะครึ่งเรื่องแต่พี่อยากจะเล่าย่อยฟังนะแต่พี่ขนลุกว่าไม่กล้าเล่าเอาจริง มันแปลกๆเอาไปฟังกันได้เดี๋ยวแปะลิงก์ให้แล้วกันกับ
อ่า
The Ghost Radio คือจริงๆมันมีเป็นเรื่องราวแบบต่างจังหวัดแหละแล้วก็ feel แบบอา mood ที่แบบจับได้นะคือมีความแบบเล่นของอะไรอย่างเงี้ยแหละแบบขอมโบราณแล้วก็ feel แบบตายแล้วก็แบบว่าคล้ายๆกับร่างทรงอะไรแบบเนี้ย
อ่า
แต่ว่าก็ไม่ใช่เชิงร่างทรงขนาดนั้นแต่เป็นเชิง feel แบบเหมือนกับมาเข้าคนในบ้านเราอะไรแบบนี้แล้วก็พยายามเอาแบบไล่ไปอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนในบ้านก็มีความเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างซึ่งตัวละครที่เมื่อกี้โผล่มาทั้งหมดอ่ะก็คือเป็นตัวละครที่น้องเล่าหมดเลยพี่กิตอ่ะคุณกิตอ่ะเล่าหมดเลยค่อนข้างแบบน่ากลัวอะไรเงี้ย
อือฮึ
เรื่องราวอยู่ในป่าแล้วแบบเหมือนจะเป็นจังหวัดกาญจนบุรี
Ghost Radio ได้มาทำเป็นหนังแล้ว
ไม่น่าเชื่ออันเนี้ยคือมันเหมือนแบบเราเคยดูแต่แบบ
แหลกเรื่องเล่า
Change feel แบบ
ครับไปเด้
Club Friday อ่ะเอาเป็นว่าใคร ฟังธี่หยดแล้วแบบมีเรื่องราวเล่าย่อๆให้ฟังก็
อืม
คอมเมนต์กันได้แต่ตอนนี้บอกเลยว่ากลัว มีตัวอย่างหนังก็คือทำออกมาได้แบบหลอนอะ
แย่
มันผีต่างจังหวัดอะเธอเข้าใจ feel ปะเราอะเป็นคนกรุงเทพเวลาเราไปเที่ยวต่างจังหวัดอะเราจะได้รับ
เออแล้ว
mood อะไรแบบเนี้ยตลอดอยู่แล้วอย่างเช่นแบบล่าสุดที่เคยไปเชียงใหม่อะ
อืมนี่ อืม
พี่เสียก็คือแบบเคยไปที่โรงแรมนึงที่ต่างจังหวัดใช่ไหมครับที่เชียงใหม่แล้วคือแบบมันถูกมากข้างนอกมันดูดีมากนะแต่พอเข้าไปในห้องอ่ะมันเก่ามากก็นอนไปนะไม่มีอะไรนะก็หลับกันสบายเลยไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าพอตอนเช้ามาพอหลังจาก check out อะไรออกมาแล้วอ่ะพอหลังจากไปคาเฟ่ที่แรกอ่ะทุกคนพูดไม่เฟยกันเลยว่าเมื่อคืนอ่ะมันมีใช่ไหมทุกคนเลยทุกคนแบบทุกคนจริงทั้งพี่อาร์ราชาทางแพตตี้ทุกคนถาม topic แรกที่นั่งในร้านกาแฟเราจะออกมาแบบว่า
แล้วเธอรู้สึกยังไง
มันรู้สึกเหมือนมีคนมอง
โอ้
มันเป็นความรู้สึกแต่มันไม่เห็นเลยนะมันไม่เจอแล้วก็ไม่ได้อยากเจอนะแล้วประเด็นคือทุกคนอ่ะก็รู้สึกเหมือนกันว่าแถวๆแบบ feel แบบบริเวณตรงนี้ใช่ไหมพอไปยืนตรงนี้แล้วจะมีคนมองอะไรแบบเนี้ย ก็นั่นแหละก็เลยแบบอุ้ยเนี่ยขนลุกผมพูดเรื่องนี้ขนลุกเลยก็เลยนั่นแหละก็เลยรู้สึกว่ากับต่างจังหวัดมันเป็นอะไรที่แบบน่ากลัวตอนที่เราอัดกันอยู่เนี่ยคือตี 3จริงๆนะคุณผู้ชม
กูตังหงิดตั้งแต่สีดำแล้วเพราะว่าใครที่ติดตามเม้นก่อนตอนช่วงนึงหลังไม่ได้ใส่สีดำกันแล้ว
ใส่สีฟ้าใส่มาเลย
ใช่แล้วใส่สีดำอะไร
กระพริบ
กระพริบไง
ไฟตกไง
เหลืออีกสองเรื่องเลยเหรอ <laughs> เมื่อกี้ธี่หยดผีภาคกลางมานี่จ้ะผีภาคใต้ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นของแขกอะไรไม่มีความรู้เรื่องแบบผีภาคใต้เลย
เอาจริงๆวะเคยได้ยินคำว่าแขกแต่ไม่ค่อยได้เห็นนะอาจจะมีแหละแบบหนังที่เกี่ยวกับผีแขกอะไรเงี้ยแต่เคยได้ยินเรื่องมหาลัยนึงเนาะเขาบอกว่าหอพักแบบสร้างทับที่แขกอ่ะแต่เราก็ไม่รู้นะว่ามันคือแบบมันเป็นยังไงแล้วก็แบบเด็กก็จะเจอกันบ่อยแล้วเคยคิดป่ะว่าคือว่าถ้าเราแบบว่าเจอผีที่ไม่ใช่ผีพุทธอ่ะเราปกติเราเจอผีพุทธอ่ะเราจะไล่ด้วยกันแบบนะโมตัสสะภะคะวะโตใช่ป่ะ แต่ว่าแบบถ้าเราเจอผีที่ไม่ใช่ผีพุทธอ่ะเราจะไล่ยังไงเคยคิดมั้ย
ไม่เคยเลยแค่คิดว่าไม่อยากเจอนานมาก เพลงจริงบทสวดจริงปะเนี่ย มัสยิดว่ะ โมมีนา
สุดท้าย คุณก็กลับมา
เจ๊รู้ใช่ไหมว่าจะหันหลังกลับไปไม่ได้แล้ว
อุ้ยเอา
เจ๊สับปรับต่อพันธสัญญากับจีน จีนจะให้เจ๊ชดใช้ด้วยชีวิต
หนูอยากกลับบ้านอ่ะเขาเข้าใจปะมันก็เพราะเรื่องเล่าที่คุณเคยทำไว้ที่นี่ไม่ใช่เหรอฉันถึงต้องเป็นแบบเนี้ย
ผมเบื่อที่ฟังคุณพร่ำได้ละหยุดทันทีได้ไหมคุณ
นำที่แก้ไม่ได้
กูแกตุปะมึงอัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮุวัลฮัยยุลกัยยูม
เธออย่าไปยุ่งกับมันไม่อย่างนั้น
ค
รอบครัวของเธอจะตายกันก่อน หลิน
อย่ารับ
หลินเหรอลูก
เอาขาน
หลิน
อุ้ยแม่ หลินไม่น่ามานั่งอย่างนี้นะอุ้ย
มันแขกที่ทำใส่ครอบครัวไง กูรู้ ว่ามึงหาทางแก้ไม่ได้
อุ้ย
รวบ
นี่เอามาทำไงจงออกไปจากร่างนี้เดี๋ยวนี้
อุ้ย อุ้ยอีดอก
แม่ดับรถทำไมอ่ะ
เปล่าลูกมันดับเองอ่ะ
ใครมายืนอยู่ตรงกลางถนนอ่ะ
อุ้ย
หนูไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว หนูอยากกลับบ้าน
อย่ามาบ้านฉันนะ
โอ้ my god
อุ้ยหลักเยอะมากเลยอ่ะ <laughs> มันออกแนวปีศาจอ่ะแม่แล้วมันนะแล้วมันแรงอ่ะจริงแบบไม่ใช่สายฉันเลยอ่ะมันแบบมันปีศาจมันดูจริงมากเลยอ่ะมันดูเหมือนแบบ research มาแล้วมันทำจริง
คือถ้าไปดูหนังไม่คุ้มอ่ะปิดตา เอาใช่ปะเคยแบบว่าไปดูหนังผีอ่ะ แล้วดูได้ประมาณ15-20 นาทีอะไรเงี้ยออก
เรื่องอะไร
บุพผาราตรี
อุ้ย
ไม่ดูเลย
ถ้าภาคแรกๆอ่ะแบบให้ความรู้สึกเหมือนกันว่ามันน่ากลัวมาก
บุพผาราตรีน่ากลัวมากนะตอนนั้นอะ
น่ากลัวมาก
mood แบบน่ากลัวแต่ก็เปิดมิติใหม่อยู่นะเอาจริงว่า trailer เมื่อกี้มันเหมือนมีกลิ่นออกมาจาก trailer ทั้งที่เราแบบเราดูแค่ภาพกับเสียงอะแต่พี่ซีรู้สึกแบบถึงกลิ่นออกมาจาก trailer มากเลยแบบแปลกๆมาก
คือในตัวอย่างอะเราไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะเพราะเราไม่มีความรู้เกี่ยวกับผีภาคใต้แต่ว่าจากที่เห็นเมื่อกี้มันมีทั้งปีศาจอะผีไทยก็มีเป็นแบบผีผู้หญิงมีทั้งแบบเข้ามาสิงลูกไอ้หนิงกินเนื้อสดกินอะไรเงี้ยแล้วก็พิธีกรรมอะไรเงี้ย
แต่ใหม่มากเลยเนาะสำหรับผีแบบที่แบบไปอยู่ในแบบนราธิวาส
ถือว่าแบบเปิดโลกหนังภาคใต้
แต่ถามว่าจริงๆควรไปดูไหมนี่คิดว่าควรไปดูนะเพราะว่าน่ากลัว แต่ถ้าพี่ซีไปดูไม่คุ้ม บอกเลยไม่คุ้ม
เปลี่ยนจากผีภาคใต้อุ้ยอะไร
อะไรมอไซค์ข้างนอกเปลี่ยนจากผีภาคใต้อะไร
เป็นผีพุงใต้ <laughs> ชื่อเรื่องว่าสัปเหร่อเขาบอกว่าเป็นจักรวาลไอ้นี่แม่ไทยบ้านฉันเคยดูแค่ไทยบ้าน X กับ BNK แต่ว่าเขาทำจักรวาลหนังเรื่องสัปเหร่อเนี่ยแยกออกมาเป็นหนังผีเพราะปกติไทยบ้านก็จะเป็นแบบหนังตลก
สัปเหร่อหนังตลกมั้ง ไม่ต้องบอกก็ได้ว่าเป็นหนังผีอะรู้ตั้งแต่คำว่าสับขึ้นมาแล้วค่ะ
แต่เกิดมาก็รู้ว่าสัปเหร่อคืออยู่กับศพอะเรื่องนี้น่าจะแบบเล่าเกี่ยวกับอาชีพ
คนเก็บศพ
อะไรอย่างนี้แน่เลย
อาจจะเล่าเกี่ยวกับอาชีพของสัปเหร่อ
เจ้าที่เจ้าทางปู่สังกะลายาสังกะลีเอ้ยวันนี้ผู้ขาสิมาเสียงทายโยนไข่ พ่อแตกส่วน
ผมขอโยนได้ป่ะครับ
อ้าวแตกตัวนั่นอ้าวได้มองเขาแล้ววันนี้
แต่ที่เผาทุกที่คืออะไร
นี่คือเสียงประกาศจากผู้ใหญ่บ้านได้เลย นี่เป็นประกาศเคอร์ฟิวฉบับแรก ห้ามทุกคนออกจากบ้าน เป็น4 ทุ่ม
อุ้ย
แล้วก็ปิดประตูหน้าต่างให้มันดี หรือว่าผู้ประกาศแล้ว
อุ้ย
บอกว่าฟังกระต่าง
พระวิ่ง
น่ากลัวมากไม่ตลกนะเจอแบบเนี้ย
ผมว่าแจ็คไหม
ไม่ตลกนะ
เป็นพี่น้องกัน
อย่าเป็นทนาย โอ้ยเป็นแม่นปะล่ะเป็นสัปเหร่อคือพ่อมึงซะเด้อ
เพราะว่ามรดกเดียวที่พ่อโตสิให้นี่ก็คืออาชีพสัปเหร่อแล้ววะครับ
หาคือมันหน่อยมาซอยบอยศพ มันอย่างผีก็จะตาย
ถ้าเกิดความตายบ่แม่นจุกจิก
เมียพ่ออีใบเขาวะ
เป็นยังอยู่ดีๆคือว่าของสิครับ
กูมีวิธีเฮ็ดให้มึงพ้อมันได้แต่ว่ามึงน่ะต้องมาเป็นสัปเหร่อซอยบักเจิดมัน
ข้อเสนอนี่ก็น่าสนใจอยู่ครับ
ถ้าคนที่ย่านผีต้องมาเป็น
กูบ่ไปบ่ได้บ่วะ
สัปเหร่อ
บ่ไปยังไงมึงตกลงกับพ่อกูไว้แล้วแม่
ผู้ช่วยเจ้าพนักงานส่งวิญญาณ
กองเทียมเมฆ มิอาจเสกไม่ให้ร่าง
อุ้ย
ช่วยกูในบทเพื่อน
ลงไว้เขาดิ
โอ้ยอีเหี้ย
แม่มันนี่ ใหญ่กว่าว่านสมคนอีกว่ะ
มึงเป็นบ้าที่เจิด
ครับ
แล้วพ้องที่แม่กูมีหำ
กูบ่รู้กูจะตกใจที่มึงสับหรือว่ามึงมีพัตเตอร์
อันนี้ถามแบบโง่ๆเลยดิเขาจัดงานศพเพื่อหยัง
อุ้ย
ยามมีคนตายให้พากันมาล่าคนตายเป็นเทื่อสุดท้ายนั่นล่ะเขาคือบ่บอกตอนเป็นๆวะ เงามึงฮู้ติว่าเขาสิตายยามใด
ความตายนี่มันฆ่าเฮาได้แค่ครั้งเดียวเองเดะ แต่ความฮักนี่มันฆ่าเฮาไปเรื่อยๆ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  จนกว่าเฮาสิตายเลยอ้าย
เอ้า อยู่บนหลังคา
ไม่เขา
อุปะ
ไอ้ สนใจเป็นสัปเหร่อป่ะครับ
กูบ่แม่นพุทธ เขาคงสิในตัวบ่ได้หรอก
บ่แม่นพุทธนี่ครับ
อันนี้มีความเป็น mood แบบหนังที่ไม่ใช่หนังแบบหนังผีขนาดนั้นแต่ว่าเล่าถึงความสัมพันธ์และความสำคัญของอาชีพสัปเหร่อแต่เป็นหนังผีตลกอ่ะเป็นหนังผีที่แบบมีความแบบเป็น sense ไทบ้าน The Series อ่ะ ก็ยังมี sense นั้นอยู่แต่ถามว่าแบบน่ากลัวไหมก็ยังเล่าถึงเรื่องการทำศพอ่ะน่ากลัวหลอน
บรรยากาศแบบความอีสานนะโอ้มาเต็มเมื่อกี้ถ้าดูเรื่องนี้ก็คงแบบได้เห็นเลยว่าสัปเหร่อทำอะไรบ้างคือมันไม่ใช่แค่แบบไปล้างหน้าศพอ่ะ
ความน่าดูนะสำหรับพี่ซีเรื่องนี้ก็คือพี่ซีรู้สึกว่าเราจะได้รู้ว่าอาชีพนี้เป็นยังไงบ้างแล้วแต่ละแบบแต่ละ step ของการทำอาชีพเนี้ยคุณค่าของการเป็นสัปเหร่ออาชีพที่หลายๆคนอาจจะแบบด้อยค่าไปหรือเป็นอาชีพแบบอาชีพชายขอบเขาเรียกว่าแบบกลุ่มคนชายขอบใช่ไหมกลุ่มอาชีพชายขอบอาชีพที่หลายๆคนอาจจะไม่อยากทำอะไรเงี้ย ดูซิว่าแบบว่าถ้าเราจำเป็นต้องไปทำจริงๆอ่ะเราว่ามันจะมีมูลซึ้งๆอยู่แหละอาจจะเล่าเรื่องคุณค่าของอาชีพนี้อะไรเงี้ยให้คนได้ฟังอะไรเงี้ยแล้วก็สัปเหร่อเป็นอาชีพที่เป็น specialist นะคือเวลาแบบใครไปถามอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะแบบต้องเป็นเขาเท่านั้นกับเรื่องบางเรื่องต้องเป็นเขาในการตอบคำถามนี้เท่านั้นอะไรแบบเนี้ย นั่นแหละก็คือความน่าสนใจของภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อลองคอมเมนต์มาได้ว่าอยากดูหรือว่าคิดว่าเรื่องไหนน่ากลัวที่สุดสำหรับเธอเหรอเรื่องที่อยากดูที่สุดละคิดว่าน่ากลัว
นี่ว่าน่าจะเป็นเรื่องธี่หยดใช่ว่าธี่หยดน่าดูอยากรู้ว่าเขาจะเล่ายังไงเพราะว่านี่ว่าจะไม่ไปฟังนี่ว่าจะไปรอดู
ฟังเขาบอกให้ไปฟังเขาบอกว่าฟังด้วย
ฟังก็ได้6 ล้านวิวเนาะจะได้ไปเป็น6 ล้านวิวหนึ่ง
เอาจริงปะฉันใช้เวลาฟังประมาณ2 อาทิตย์กว่าๆละ
ยังไม่จบเหรอ
เพราะว่าแบบฟังวันละ10 นาทีกลัว
ฉันว่าเลิศนะเหมือนคนไทยคุยกันอะเพราะว่าเขาทำหนังที่แบบว่าแตกต่างกัน
เออเออ
อย่างจากที่ดูมาทั้งหมด
ไม่ทับรอย
จริงแล้วก็คนละภาคด้วย
ใช่
ถ้าแบบใครแบบสไตล์ไหนก็ดูเลือกดูได้หรือแบบอยากจะลองทั้งสี่ก็สนับสนุนหนังไทย
ใช่ก็จริงๆอยากให้ทุกคนกลับไปดูหนังไทยกันเนาะก็เข้าโรงภาพยนตร์กันอะไรเงี้ยเราก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แบบอยากดูหนังไทยถ้ามีโอกาสเราก็จะไปดูในโรงภาพยนตร์นะครับ
ดีใจที่แบบหนังไทยแบบได้ออกฉายเยอะขนาดนี้เพราะว่าพูดกันตามตรงว่าในปีหนึ่งอะถ้าเป็น category อะอย่างหนังผีเงี้ยหนังไทยมีไม่กี่เรื่องหรอกต่อปีอะหนังผีแต่ปีเนี้ย4 เรื่องที่จะเจาะเข้าเดือนในช่วงฮาโลวีนอะไรเงี้ย
แค่ตอนเนี้ยที่เรากำลังจะดูกันนะ4 เรื่อง
4 เรื่องแล้วก็ถือว่าแบบคนไทยก็กล้ากลับมาทำอุตสาหกรรมนี้กันมากขึ้น
ใช่แล้วก็เอาจริงๆคืออยากให้คนออกไปดูหนังอุดหนุนกันอะไรอย่างงี้หนังไทยเขาลงเยอะแต่ลงน้อย
ก็เรื่องจริง
คือถามว่าหนังไทยเขาปีหนึ่งเหมือนจะแบบน่าจะหลายเรื่องนะแต่ว่าระยะเวลาการอยู่ และจำนวนโรงอ่ะน้อยสำหรับพี่นะเพราะพี่รู้สึกว่าเวลาแบบบางทีแบบจะไปดูหนังไทยอ่ะรอบมันไม่ได้แบบตอบสนองต่อการที่แบบเราจะไปดูได้มันไม่ได้มีรอบเยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราก็เลยพลาดโอกาสการดูหนังไทยไปในบางทีอะไรเงี้ยอุตสาหกรรมมันจะอยู่ได้มันก็ต้องมีคนดูเขาบอกว่าจริงๆแล้วการหนังดีๆไม่ยากแต่การทำให้คนออกไปดูหนังดีๆยากกว่านะเพราะฉะนั้นก็คือรู้สึกว่าอย่างน้อยแบบช่องเราแบบมี follower สักแบบ10คนหรือ5คนถ้าได้รู้จักหนัง4เรื่องนี้ก็จากช่องเราก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยว่าเอ้ยไม่เคยได้ยินเลยว่าจะมีหนัง4เรื่องนี้แล้วก็ได้ยินจากเม้นท์ก่อนเข้านอนนี่แหละแล้วก็อยากออกไปดูหนังไทยก็คอมเมนต์ด้วยละกันบอกทุกคนเลยก็ไปชวนเพื่อนต่ออย่างน้อยเราก็ได้บอกเขาแล้วแหละว่ามันมีหนังไทยเรื่องนี้กำลังจะฉายอยู่และให้เขาเป็นคนตัดสินใจเองว่าเขาจะอยากออกไปดูหรือเปล่า ด้วยตัวของเขาเอง นั่นแหละ
โอ้ถ้าไม่มีวันนี้เหมือนกันก็ไม่ได้ดูหลายๆเรื่องนะอย่างแบบของแขกเนี้ย <laughs> เราก็ไม่รู้ว่ามี
อันนี้จริงๆมันเกิดจากว่ามีคนทักมาแหละว่าอยากให้ทำ trailer หนังผีหน่อยอะไรอย่างงี้เพราะว่าคิดถึงการเรียกหนังผีของพวกเราอะไรอย่างงี้เมื่อก่อนที่แบบว่าแบบวีดวาดตะกูตูกันอะไรอย่างงี้โอเคสนุกมากครับทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่ฟังอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องเม้นท์ก่อนเข้านอนวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามเม้นก่อนด้วยนะคะ